การจัดงานแต่งงานเนี่ยครับผู้หญิงเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายก็ได้นะแล้วที่สำคัญเนี่ยอาจจะตกเป็นเมียน้อยก็ได้ถ้าเกิดว่าเราแค่จัดงานแต่งงานอย่างเดียวอยากรู้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับคือตามกฎหมายแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าชายหญิงจะสมรสกันนะครับตามกฎหมายเลยนะก็จะต้องไปจดทะเบียนสมรสนะครับถึงจะเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องกันตามกฎหมายการจัดงานแต่งงานอย่างเดียวเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ไปจดทะเบียนสมรสเนี่ยครับถึงแม้ว่าจะอยู่กินด้วยกันมีลูกด้วยกันอะไรต่างๆนานาเนี่ยตามกฎหมายแล้วไม่ถือว่าเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องนะครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าแต่งงานไปปุ๊บเนี่ย สามีเราเนี่ยนะครับไปจดทะเบียนสมรสกับคนอื่นเนี่ย เรากลายเป็นเมียน้อยทันทีเลยนะเพราะว่า ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยเขาดูกันที่ทะเบียนสมรสนะครับตามหลักของราชการเนี่ยเขาก็ต้องดูว่าเวลาที่มีอะไรเนี่ย การเป็นสามีภรรยาอย่างเป็นทางการเนี่ยเขาก็ดูจากเอกสารนะครับเอกสารเอ๊ะคุณมีทะเบียนสมรสไหมถ้าไม่มีเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่กินฉันสามีภรรยาก็ตามเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดว่า คนใดคนหนึ่งเนี่ยนะครับไปจดทะเบียนสมรสกับคนอื่นเนี่ยนะครับอันนั้นเนี่ยก็คือการสมรสที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ คนที่เคยอยู่กินกันมาก่อนแล้วเนี่ยจะกลายเป็น เมียน้อยหรือว่ากลายเป็นชู้ทันทีดังนั้นเนี่ยนะครับคือเวลาที่มีการ จัดงานแต่งงานเนี่ยนะครับถ้าหากว่ามีความจำเป็นนะครับก็ควรที่จะจดทะเบียนสมรสนะครับเพื่อให้มี เป็นสามีภรรยากันที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ตรงนี้มันก็มีข้อยุ่งยากนิดนึงคือถ้าเกิดว่าเราไปกู้เงินอะไรบ่อยๆเนี่ยนะครับมันต้องให้คู่สมรสเขายินยอมด้วยนะครับมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแหละในการที่จะจดทะเบียนสมรสนะครับแต่ว่าถ้าตัวใครตัวมันเนี่ยเวลาไปกู้ยืมเงินอะไรต่างๆเนี่ย มันก็สามารถทำได้ตัวตัวคนเดียวเลยตัวคนเดียวเลยโดยลำพังนะครับไม่จำเป็นต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งยินยอมนะครับมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการจดทะเบียนสมรสกันเนี่ยการทำอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับทำนิติกรรมบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องให้คู่สมรสยินยอมด้วยเพราะฉะนั้น ก็ลองคิดดูนะครับว่าจะจดหรือไม่จดทะเบียนสมรสแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอาตามกฎหมายเลยเนี่ยมันต้องจดทะเบียนสมรสต่อให้จัดงานแต่งงานใหญ่โตมโหฬารนะครับมีแขกเป็นร้อยเป็นพันแต่ว่าถ้าไม่จดทะเบียนสมรสเนี่ยไม่ใช่เมียที่ถูกต้องไม่ใช่สามีที่ถูกที่ถูกต้องกันตามกฎหมายนะครับถ้าอยากถูกกฎหมายก็ไปจดทะเบียนสมรสแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายอมรับได้นะครับไม่จดก็ไม่จดก็ไม่เป็นไรนะครับก็เป็นสิทธิ์ของเราคือไม่จดแต่ว่าถ้าเกิดว่าคู่ที่เราอยู่ด้วยเนี่ยเขาไปจดกับคนอื่นเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเราอาจจะตกเป็นเมียน้อยได้ทันทีนะครับ